นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าจากกรณีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในช่วงปี 2564 ส่งผลให้ภาคธุรกิจท่องเที่ยวและบริการซึ่งเป็นรายได้สำคัญของประเทศได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างแต่ธุรกิจภาคส่งออกที่มีภาคแรงงานกว่า 2 ล้านคนในสาขาอาหารเครื่องมือแพทย์ยานยนต์และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เติบโตต่อเนื่องจากโครงการ Factory Sandbox ของนายกรัฐมนตรีที่ให้กระทรวงแรงงานบูรณาการร่วมกับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงอุตสาหกรรมดำเนินโครงการดังกล่าวทำให้ธุรกิจส่งออกเติบโตโดยตัวเลขการส่งออกเดือนธันวาคม 2564 ขยายตัวถึงร้อยละ 17.14 ซึ่งสูงสุดในรอบ 11 ปี มูลค่ารวมกว่า 200,000 ล้านเหรียญสหรัฐโดยโครงการ Factory Sandbox ช่วยพยุงการจ้างงานในอุตสาหกรรมการผลิตกว่าร้อยละ 30 จากผู้ประกันตน 11 ล้านคนทำให้เศรษฐกิจในภาคอุตสาหกรรมสามารถเดินหน้าต่อไปได้และขณะนี้สถานประกอบการและสหภาพแรงงานในกลุ่มยานยนต์ได้เริ่มพูดคุยเพื่อพิจารณาเรื่องโบนัสและสวัสดิการต่างๆตามข้อเรียกร้องของพนักงานซึ่งหลายแห่งได้พิจารณาเสร็จสิ้นและทำข้อตกลงแล้วสะท้อนให้เห็นถึงผลการดำเนินการตามโครงการ Factory Sandbox ตามนโยบายของรัฐบาลที่ทำให้ธุรกิจส่งออกโดยเฉพาะกลุ่มยานยนต์เกิดการจ้างงานต่อเนื่องส่งผลให้ลูกจ้างกลุ่มยานยนต์มีคุณภาพชีวิตที่ดีช่วยสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศให้ผ่านพ้นวิกฤตสถานการณ์โควิด -19 นิตยา คุณสิมรายงานค่ะ